ลองคิดนะเซียงหลิงปั่นทีละหมื่นเพิ่มมาทีละหมื่นไม่ อาจจะ5,000 6,000
ไปแล้วหายใจแต่ว่า20,000ไป
ได้20,000ได้
เยี่ยมไป ไวหายแสดงว่าโกหกไอ้ไวเจ็บตัดแสดงว่าโกหก
ก็อันตราย
อ่ะหายไปกันแบบสด
เรื่องของแป้ง
ๆเดี๋ยวไว
อันตราย เซียงหลิงเขาอัดชำนาญท่ากันเยอะ
นะ
ไม่หรอกพูดเล่น ชำนาญท่ามันเยอะ อะไร มันมีทำตัวน่ารำคาญเฉย
เดี๋ยว
เจ็บคออ่ะมาวิน กูไม่ไหวแล้วมันเจ็บคอทั้งสัตว์เลยอ่ะ อ๋อเหรอ
คอ
เออ โอเค
มาจริง
ทำไมฉันต้องเล่นตัวร้องเพลง
ที่จะกลัวทำเหี้ยเลย
ไอ้เชี่ยมันช็อตน่าเหลือเชื่อเป็นคนปกติเขาไม่ทำกันงั้นหรอกจริง
โอ้ผมระเบิดทุกคนเลยพี่กวน
ลองคิดสภาพนะ มึงวิ่งกับไฟอ่ะมึงยังไม่ได้แตะเมาส์เลยเว้ยมึงตายแล้วอ่ะ คืออยากตายเลย ฉันไม่อยากตายนะ ไม่อยากไปชีวิต ฉันอยากฆ่าคนอื่นเลย
เกียด เกียด เกียด
อะไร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 
ทำอะไรอยู่
ตั้งการพวกมึงทะเลาะกัน
อะไรนะ
ตั้งการพวกมึงทะเลาะกัน
กู ทะเลาะกันนะ ไม่อยากเชื่อ
ว่า
พูดจริงกูพูดจริงนะ
มาวินแม่งโง่
กูพูดจริงนะกูจริงนะ
ว่าเกียด เกียด
อ่า
เกียด
ว่า
เราเคยเรียนที่นี่หรอเคยเรียนนี่หรอไอ้คลื่นแสงคลื่นอะไร